สวัสดีค่ะแม่ขวัญค่ะมากินขนมจีนกันค่ะ อ่านางบสุภาพก็ขออภัยด้วยค่ะ <laughs> นางบสุภาพ
เอมเอง
อ่ากรอบปลื้อบ้านครับ
มันโยนรองเท้ามัน
โอ้โห มีปลาทวงมีโยนลงถอกลงเท่า โอ้ยรูปหล่อ ก็หล่อแท้วะ มันไม่นอนกินแล้วเหรอลูกนมน่ะ
โตแล้ว
เป็นบ่าวแล้ว
อืมเมื่อวานยังไม่อร่อยนะหนูว่ามันขาดเค็มไปเมื่อวาน
อืม อืม
วันนี้อร่อย
อืม เห็นไหมบอกแล้วว่าพี่ชิมไปยังเค็มเลย
ทำหมูทอดกระเทียมให้หมีกินเมื่อวานนี้
อืม
แล้วก็ไข่ดาวแล้วก็แตงกวา
อืม
อร่อยมากทำไมเธอไม่เคยทำให้ฉันกินเลย บอกคิดไม่ถึงฉันไปกินข้าวงานวันเกิด
<laughs>
อ่าลูกเก๋อ่ะ
อืม เออ
ลุงกับจุมบ้านอ่ะเขาชอบเมนูนี้มากเลยนะ
หมูทอดทำเสร็จใหญ่ใช่ไหมกระเทียมพริกไทยอย่างสองอย่างพอ ใส่หอมไปด้วยป่ะ
ไม่แล้วก็ใส่หนูใส่ซีอิ๊วดำหวานอะที่ใส่ต้มพะโล้อะ
อ๋อ เออมีมีที่บ้านเดี๋ยวทำให้ลุง
แล้วก็น้ำมันหอยแล้วก็ซอสอะไรปกตินี่แหละให้มันมีรสหวานเค็มแค่เนี้ย
อืม
แล้วก็ใส่น้ำคือเราไม่ต้องทอดหมูแข็งเรา หนูทอดกระเทียมก่อน ตำตำกระเทียมพริกไทยแล้วก็ลงไปทอด เราพอเหลืองๆหน่อยหนึ่งไม่ต้องเหลืองมากอ่ะแล้วก็ใส่หมูแล้วก็ใส่น้ำแบบรวนหมูไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
พอหมู ถ้าอย่าป้าอย่าไปรวนนานเพราะหมูมันจะแข็งแล้วก็ปรุงเครื่องเลย
อืม
แล้วก็ทอดไข่ดาวแล้วก็แตงกวา
ลุงคือไม่เป็นหรอกไข่ดาว
ไม่ต้องทำให้แกกินเมเมนูนี้เขากินอย่างนี้นะ
อืม
หมูกระเทียมพริกไทยต้องมีไข่ดาวด้วย
เรานึกว่ากินคู่กับกะเพรา
ไม่เมนูเนี้ยเขากินอย่างนี้นะ
อืม
หมูทอดกระเทียมพริกไทยไข่ดาวหนึ่งฟอง
อืม
แตงกวา แล้วถ้าเกิดว่าบางฝรั่งบางคนเขาก็จะราดแคทชอปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อร่อย ไหนป้าประชุมกรอบก็อยู่กับปู่เหรอ
ใช่เดี๋ยวบ่ายโมงสิบห้าปู่ไปส่งหนู
อืม
วันนี้
เอาว่าจะไปติดต่อราชการดูขาสั้นมาเลยพี่แก
เออ
กำลังดูละครเรื่องกงกรรมอยู่
ยังไม่ได้ดูเลย
อืมนี่ก็เพิ่งดูไง
ไปติดเรื่องนี้พี่เก๋บอกให้ดูตั้งนานก็ไม่ดู
ยัง
อะไรหัวใจศิลาอะไรอ่ะ
อ๋อหัวใจศิลา
อืม
ยังจบยัง
ยังมั้งหนูเพิ่งดูได้สามตอนอยู่เลยหนูพี่เก๋บอกให้ดูหนูก็ไม่ดู
อืม อืม
เลยไม่มีอะไรดูเลยมานั่งดู อืมมัน
อืม
เมื่อวานปกติอ่ะจะรอดูกงกรรมประมาณสองทุ่มใช่ไหม
อืม
นั่งดูหัวใจศิลา
กงกรรมมันจบแล้วไง ก็เลย
เอาภาษาแล้วเหรอ
เออเอาสารไปแล้วนะใช่ไหม
บ้าเหรอวันนี้มันก็จะเล่นอีกนะ
จริงดิ
อืม
เอ้านึกว่าจบแล้วเนี่ยนี่ถึงดู
หนูนึกว่าป้าพูดว่าป้าดูตอนเมื่อวานจบแล้ว
อืม
เดี๋ยวมีวันนี้อีก
อ้าวเหรอ
วันวันนี้แหละจะสนุกเนี่ย
มาถึงไหนแล้วนึกว่าจบแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวมันจะขับไล่อีพี่ไล่เนี่ย
อืม
ไปเอามาอีกข้างนึง
อืมเขาโยนทิ้งไปแล้ว
อืม ใส่ไม่ได้ใหญ่แต่ร้องไห้อยากจะใส่ พูดอย่างนี้
ตาเอ๋ เหรอ อืม
ใต้ แล้วก็อะไรวะข่าวคนไทยอ่ะ
อืม
ที่จ้างกันฆ่าอยู่โปรตุเกสอ่ะ
อืม
หมอนวดอ่ะ
อืมอืม
เพื่อนสนิท
เออเพื่อนสนิททำร้านนวดด้วยกันนะ
อืมแต่ไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรอ่ะเพราะมัน
มันก็ซับซ้อนอยู่
ข่าวเอามาเขียนหลายอย่างมากอ่ะ
อืม ออกมาหลายหลายกระแส
ส่วน ผู้ชายอ่ะผัวไอ้คนที่จ้างฆ่าก็หนีมาเมืองไทยเขาก็จับตัวไว้
อืม อือฮึ เรียกว่าหนีกลับประเทศมาท่าน
มันอยู่โปรตุเกสแล้วมันหนีมาไทยอ่ะแล้วเขาก็ให้ตำรวจไทยจับตัวไว้อ่ะ
อืม อืม
เพราะว่า หนังสือพิมพ์โปรตุเกสลงข่าวก่อน แล้วจากนั้นเมืองไทยก็เอาข่าวไป
อืม
ผู้หญิงคนนี้เพิ่งมาอยู่โปรตุเกสได้สองปียังไม่ได้เคยกลับบ้านเลย ทำแต่งานแล้วก็ส่งเงินกลับบ้านเหมือนกับแบบว่าเป็นหัวหลักของบ้านอ่ะ
อืม
ส่งเงินไปทำบ้านแล้วก็มีพ่อ นอนป่วยติดเตียงมาสิบห้าปีมั้งหรือว่ายังไงนี่แหละ
ป้าด
แล้วก็มาเสียชีวิตตอนรู้ข่าวลูกนี่แหละตาย
อืม
นอนป่วยมานาน
น่าสงสาร
พอรู้ข่าวลูกก็ช็อกไปเลย อืม มาละ
ปวดเอว
โอ้ย รีบ กลัวป้ากินหมด
อืม อืม
เล่นอะไรวะหอมแก้มพี่ไหนอยู่ไหน
เดินมาเหรอน้อย
เดินมา ไหนอยู่ไหน โอ้ยลูกเอาไหนลูกเอาไหน ใครมา
อาจารย์จ้าจ้าจ้า
ช้าง แทงคิ้ว
<laughs>
วายชกูดตัวละลูก ครับครับ
ปิดยัง
เอานี้เหรอ
ยังจ้ะ
โอ้ไม่มีใครเล่นด้วยนะ
อืมอืม
กี่คำแล้วเนี่ย
อืมปกติเขาก็เล่นคนเดียวนั่นแหละ
อืม
อืมโอเคนะคะ วันนี้ก็แซ่บๆกันประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนค่ะสวัสดีจ้าสบายดีนะจ้าสวัสดีจ้า